ในช่วงที่เกษตรกรยังไม่เก็บเกี่ยวผลไม้ กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านเขาฉลาด มีการรวมกลุ่มกันเพื่อแปรรูปผลิตผลทางการเกษตรหลายชนิด โดยเฉพาะอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านเขาฉลาด ภูมิใจนำเสนอก็คือ การแปรรูปผลิตภัณฑ์เห็ดนางฟ้า เพื่อสร้างมูลค่าและเพิ่มรายได้ โดยจะมีขั้นตอนหรือวิธีการทำอย่างไรนั้นมาติดตามชมกันค่ะ
เรามาดูวิธีการทำน้ำพริกเผาเห็ดนางฟ้ากันค่ะ ส่วนประกอบก็จะมีเห็ดนางฟ้าสด หอมแดง กระเทียม มะขามเปียก พริกแห้งเม็ดใหญ่ พริกขี้หนูแห้ง กะปิ น้ำตาลปี๊บ เกลือป่น และน้ำมันพืชค่ะ ขั้นตอนแรกก็คือนำเห็ดมาฉีกให้ละเอียด แล้วก็ตากให้แห้งค่ะ ส่วนพริกเม็ดใหญ่แห้งนะคะ เราก็จะนำมาแกะไส้ในออกค่ะ จากนั้นเราก็คั่วเห็ดนะคะ ลงบนกระทะให้แห้งค่ะ แล้วก็คั่วหอมแดงนะคะ ให้หอม คั่วกระเทียมให้หอมเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็คั่วพริกให้หอมเหมือนกันค่ะ จากนั้นเราก็จะตำพริกให้ละเอียดนะคะ แล้วก็ผสมเห็ด พริก กระเทียม หอมแดง แล้วก็ตำให้ละเอียดค่ะ ก็จะออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ จากนั้นใส่น้ำมันแล้วนำส่วนผสมลงไปผัดได้เลยค่ะ เติมน้ำตาลปี๊บ เกลือ น้ำมะขามเปียก กะปิ แล้วปรุงรสตามใจชอบได้เลยค่ะ ผัดจนส่วนผสมเข้ากันดี แล้วตักขึ้นมาพักไว้ค่ะ รอจนน้ำพริกเย็นนะคะ แล้วค่อยตักใส่ภาชนะบรรจุได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้ำพริกเผาเห็ดนางฟ้าแสนอร่อย ไว้กินคู่กับข้าวสวยร้อนๆ หรือว่าผักสดแล้วค่ะ